ออกงานอีเวนท์ครั้งนี้นะคะผอมลงไปเยอะเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มแบงค์ ธิติค่ะ แถมมาในลุคของผมสกินเฮดที่ดูแปลกตา งานนี้ทีมข่าวของเราก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยนะคะ หนุ่มแบงค์เขาก็เผยว่ามีโปรเจกต์ภาพยนตร์ จึงต้องลดน้ำหนักให้สมจริง ยอมรับว่าเสียดายหุ่นเดิมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรปั้นใหม่ได้ พร้อมกับเผยถึงทริปทะเลมัลดีฟหวานฉ่ำที่ควงคู่ไปกับหวานใจพิมฐา เจ้าตัวก็ได้บอกว่าเป็นทริปที่แฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนมากช่วงนี้เราเจอกันบ่อยเพราะว่าเราถ่าย YouTube ด้วยกันด้วย แล้วก็มีงานด้วยกันค่อนข้างบ่อยครับ
เห็นที่จะไปเที่ยวมัลดีฟกันมา
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะไปกันแบบ
ก็สนุกดีครับ เราไปดำเป็นทริปดำน้ำแล้วก็เราไปถ่าย YouTube มาด้วย ใครที่อยากจะรอดูทริปเราก็ฝาก YouTube ไปด้วยนะครับ
พี่พีทพี่พีทที่ไปมัลดีฟด้วยเหมือนกันเป็นคู่เราเขาก็แซวว่าคู่เราแบบว่าตัวไม่ห่างกันเลย
อ่าครับ เออเพราะว่าเราไม่รู้จักเราไปกันแบบไม่กี่คนไงครับ แล้วเราก็ต้องไปถ่ายคอนเทนต์ด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เวลาเราไปทริปต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะเก็บภาพมาให้มันมีทำให้คนที่ดู YouTube เราเนี่ยได้ได้เห็นภาพแบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรนะครับ
ตัวเล็กลง
อ๋อครับ ก็นั่นแหละครับเพราะว่าเตรียมเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์หนังนั่นแหละก็เลยทำให้เราต้องแบบ lean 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 กล้ามเนื้อลง แล้วก็ทำให้เราต้องลดน้ำหนักลงครับ
เสียดายไหมคะที่แบบเมื่อก่อนเราออกกำลังกายแบบปั้นทั้งกล้ามนู่นนี่นั่นตอนนี้
เออ เอาจริงๆก็เสียดายครับ เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยที่เราจะแบบว่าเข้าฟิตเนสตลอดแล้วก็แบบปั๊มให้มีกล้ามอะไรเงี้ย แต่ว่าพอหนังเนี่ยมันก็เป็นงานหลักของเรา เราก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหลังจากถ่ายจบแล้วเราค่อยไปกู้หุ่นของเรากลับคืนมาก็ได้ ลดลงมาตอนนี้ประมาณหกโลแล้วครับ ใช่ จากเจ็ดสิบครับ ตอนนี้เหลือหกสิบสี่
คือลดต้องต้องลดลงไปกว่านี้อีกไหมหรือว่าเท่านี้แล้ว
ก็พยายามที่จะอยากจะให้ลดลงไปกว่านี้ครับ ให้มันเห็นความแตกต่าง มีคุยกับนักโภชนาการครับ แล้วก็รุ่นน้องที่เขาคอยดูเรื่องอาหารให้กับผมอยู่แล้วด้วยใช่
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ